สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องเล่าคืนนี้ ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของเรื่องเล่าเร้นลับ และตำนานสยองขวัญ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับศาลเพียงตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตชาวไทยมายาวนาน แต่ถ้าศาลเหล่านั้นถูกทอดทิ้ง ไม่มีใครดูแลเซ่นไหว้ แรงอาถรรพ์ที่หลับไหลอยู่ อาจตื่นขึ้นมา ทวงคืนสิ่งที่เคยเป็นของมัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานศาลเพียงตา แรงอาถรรพ์จากเจ้าที่ที่ถูกลืม คุณผู้ชมหลายคนคงเคยเห็นศาลเพียงตาที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งนา หรือหัวไร่ปลายนา ศาลเหล่านี้ไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้างธรรมดา แต่เป็นที่สถิตของเจ้าที่เจ้าทาง หรือวิญญาณผู้เฝ้าไร่นา ที่ชาวบ้านเชื่อว่าคอยปกป้องคุ้มครองพืชผล ให้งอกงามอุดมสมบูรณ์ และปัดเป่าภัยอันตรายต่างๆ ชาวบ้านจะคอยดูแลศาลเพียงตาอย่างดี คอยจุดธูปบอกกล่าว ถวายเครื่องเซ่นไหว้ เพื่อแสดงความเคารพและขอบคุณต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นแต่คอยดูแลพวกเขา แต่เรื่องราวของศาลเพียงตาที่น่ากลัว มักจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อความเชื่อและความศรัทธาเริ่มจางหายไป เรื่องนี้เกิดขึ้นกับศาลเพียงตาหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนาขนาดใหญ่ เจ้าของเดิมคือตายายที่ดูแลศาลนี้มาทั้งชีวิต แต่เมื่อตายายเสียชีวิตไป ลูกหลานก็ย้ายเข้าเมืองไปทำงาน ทิ้งผืนนาและศาลเพียงตาให้ถูกทอดทิ้งไว้ ศาลเพียงตาเริ่มทรุดโทรม เครื่องเซ่นไหว้ขาดหายเป็นแรมปี ไม่มีใครมาจุดธูปบอกกล่าวอีกต่อไป และนั่นทำให้เจ้าที่หรือวิญญาณที่สถิตอยู่ณที่แห่งนั้น เริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวและโกรธแค้น พวกเขาเคยได้รับความเคารพยกย่อง เคยเป็นผู้คุ้มครอง แต่บัดนี้พวกเขาถูกลืม แรงอาถรรพ์ที่เคยถูกกักเก็บไว้ด้วยความศรัทธา จึงเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นแรงอาฆาต ที่พร้อมจะทำร้ายทุกคนที่ล่วงล้ำเข้ามาในอาณาเขตของตน คืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นสามคนที่กำลังคึกคะนอง และต้องการพิสูจน์ความกล้า ได้ขับรถเข้ามายังทุ่งนาแห่งนี้ พวกเขารู้ดีว่าศาลเพียงตาแห่งนี้ถูกเรียกว่าศาลร้างเจ้าที่เหียน แต่พวกเขากลับหัวเราะเยาะ ไม่เชื่อถือ และตั้งใจจะเข้ามาลบหลู่ วัยรุ่นคนหนึ่งเดินเข้าไปที่ศาลที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์ เขายกเท้าขึ้นเตะศาลเบาๆ พร้อมกับพูดจาท้าทาย ทันใดนั้น ไฟฉายของวัยรุ่นทั้งสามก็ดับลงพร้อมกัน ความมืดมิดเข้าปกคลุม แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาหนาวสั่นไม่ใช่ความมืด แต่เป็นเสียง เสียงกระซิบที่ดังแผ่วๆ มาจากภายในศาลร้างนั้น เสียงกระซิบ มาทำไม ที่นี่ ของกู วัยรุ่นทั้งสามคนเริ่มวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะวิ่งอยู่กับที่ พวกเขามองเห็นแสงไฟหน้ารถ แต่ไม่ว่าจะวิ่งอย่างไร ระยะทางระหว่างพวกเขากับรถก็ไม่มีทางสั้นลงเลย เพื่อนอีกสองคนเห็นภาพนั้นถึงกับตัวแข็งทื่อ พวกเขาได้ยินเสียงเพื่อนร้องด้วยความเจ็บปวดเพียงแวบเดียว ก่อนที่เสียงนั้นจะเงียบหายไป พร้อมกับเงาร่างทมิฬ และเมื่อเงาร่างนั้นหายไป แรงอาถรรพ์ที่ตรึงพวกเขาไว้ก็คลายลง ทั้งสองคนวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต พวกเขากลับถึงรถ และรีบขับออกไปจากทุ่งนานั้น โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย รุ่งเช้า ชาวบ้านได้ออกตามหาวัยรุ่นคนที่หายไป แต่ก็ไม่พบร่องรอยใด มีเพียงรอยเท้าของเขาที่เดินเข้าไปในเขตศาลร้าง แต่ไม่มีรอยเท้าที่เดินออกมา ชาวบ้านเชื่อว่าเขาถูกเจ้าที่ที่ถูกลืม พาตัวไปเป็นส่วนหนึ่งของศาลนั้นแล้ว เรื่องราวของศาลเพียงตาแห่งนี้ เป็นเครื่องเตือนใจว่า สิ่งที่มองไม่เห็นบางครั้งก็มีอยู่จริง และการลบหลู่ดูหมิ่นสิ่งที่เคยได้รับความเคารพ อาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่น่าสยดขวัญเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ คุณผู้ชมล่ะครับ เคยเจอศาลร้างที่ไหน แล้วเคยทำอะไรผิดผีบ้างไหมครับ อย่าลืมมาเล่าประสบการณ์ของคุณให้ฟังในคอมเมนต์นะครับ